สวัสดีครับผมก็วันนี้นะเราก็จะมาทำการ เล่น Free Fire นะครับผม อี พี ที่ ห้าแล้วเนาะเออ อี พี นั้นมันเยอะมากเลยนะครับทุกคน แต่ผมอยากจะเล่าอะไรบางอย่างให้ทุกคนฟัง คลิปนี้มันผ่านไปแค่ สิบเก้า ยี่สิบ วิ ผมจะเล่าว่า มือผมนี่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคน คือมัน เวลาผมเล่นสักสองสามตาเล่นตาที่หนึ่ง กูฆ่าได้สิบสองตัวอ่ะสมมติว่าเล่นสิบสี่ ตาที่สองกูได้สี่ตัวตาที่สามได้แค่ตัวเดียวอะครับมันเป็นอะไรที่แบบ โอ้กูนี่งงตะลึงมากเลยนะ <laughs> เอออะไรอย่างนี้ นะครับก็อาซูมกลับมาดีกว่าอ่ะต่อมานะครับเราก็จะ วันนี้นะครับผมก็จะไม่มาโดดร่มให้พวกมึงดูนะครับเพราะกูโดดร่มไปแล้วเมื่อ บี สี่ ใช่ปะล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าโหมดที่ห่างหายไปนาน ซึ่งทีมเดธแมทเนี่ยได้ออกไปแล้ว ผมก็จะเล่น สี่ วี สี่ ก็แล้วกันนะครับ คือโหมดทะเลทรายนี่ก็ขี้เกียจเล่นนะเพราะมันยากเกินนะ กูถึงเวลน้อยอยู่นี่ไง สงสารจริงเลย อ่ะเราสามารถยิงกันเองได้เอาไว้ทีหลังก็แล้วเนาะ อ่านี่นะครับผมก็จะเอาปืนก่อนนะครับ เนี่ยทำไมมันมีชอบแบบระบบแนะนำอะไรนักหนาก็ไม่รู้มันจะแนะนำกูแล้วนักหนา รู้สึกงงมากเลย มันจะแนะนำชื่อกูนักหนาไว้ โอ้ยมันจะแนะนำกูแล้วหนา อ่ะ ก็เอาอย่างนี้ก็แล้วก็ตามนั้นนะครับน้องๆ เออมันดีก็แล้ว มันส่วนท้ายกูแล้วครับน้องๆโอ้ยมันมาจากไหนวะเรื่องเรื่องเนี่ย ไอหัวฟ้าเอ้ย โอเคสวยแตกมาจากไหนวะ เดี๋ยวใจะเย็นก่อนนะไอ้เหี้ย เฮ้ยอย่าช่วยเพื่อนมึงต้องยิงมันให้ตายนะเว้ย เออ เออสวยคือพวกมึงต้องยิงมันให้ตาย เออยิงมันให้ตายเลย เพื่อนอะไรวะเพื่อนนี่ไม่ช่วยกูบ้างเลย แต่ก็อย่าช่วยดีละเพราะเดี๋ยวกูตายเออย่อยยับเลยเห็นไหมครับทุกคน แหม่โคตรสุดยอดเลย อืม ก็เพื่อนนะครับ คือ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นี่เขาบอกว่ามันเป็นที่โคตรพ่อโกงเลยนะครับก็ก็ลองใช้ดูแล้วมันก็โกงจริงๆนะครับยิงนัดหนึ่งก็ประมาณสามสิบสองตัวสามสิบสอง เลือด เอช พี เนี่ยเหลือสามสิบสองเลยนะครับ เออก็ถือว่าเยอะอยู่นะ <laughs> ลดเยอะอยู่พอสมควรเลย โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เจอแล้วครับผมตัวหนึ่ง อยู่ด้านหน้าผมก็ไม่บอกนะเออมันแยกแบบแตกตัวแตกกลุ่มกันนะพวกมึงนี่ อ้าวอ้าวอ้าว ซ่ากับเป็ดโปรน้อง เนี่ย เนี่ยมาแล้วมาแล้ว สวยแตก โอ้ยเล่นเล่นเล่นนะ โอ้ยเชี่ยด้านข้างข้างอ่ะ อุ้ยมาสองทางท้ายแล้วอุ้ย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 เฮ้ย แม่งมีอะไรก็ไม่รู้มารบกวนกูตลอดเลย มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับฟุกมือปีศาจหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยทำไมเวลาเล่นสองตานี่กูโหดจังวะไอสัตว์กูนี่อยากชอบเลยอะ เฮ้ยมันมีปืนนั้นได้ไงอ๋อสงสัยไปเก็บมาจากเพื่อนนะครับ <laughs> โอเค ตาต่อไปนะ ใช้ปืนนี้ดีกว่าเอาลูกซองเนี่ยกูว่าโหดสุดละ เราต้องเก็บส่วนกุศลจากเพื่อนนะครับตอนนี้ ถ้ามีปืนอะไรมาให้กูเดี๋ยวนี้นะตอนนี้เราได้ซองมาซองควงมาสองคู่เลยนะครับสอง สองกระบอกนี่ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ นะจับ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ต้องไป ดักมันนะครับถ้ามันมานี่กูก็ได้ยิงทีเดียวเลย เนี่ย ชบักอีก อ่า โอเคครับผมตอนนี้เหมือนเพื่อนจะเห็นคนแล้วนะครับ แต่ทำไมมันแบบ โอเคตอนนี้เรายิงคนได้ละ อ่าคนละ สวยเมเต็กเลย มึงจะหลบไปไหนเดี๋ยวจ๊ะ เอาตายแล้ว ไรประโยชน์วะเฮียกูนี่ล้มตามเขาเลยเนี่ย กูไม่น่าไปซ่ากับเขาเลย อะไรวะโอ้โคตรได้วะ เฮียเพื่อนมึงก็โง่จังนะ เหมือนตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะครับ ทุกคน เนี่ยเนี่ยแหละ ตัวเอ้ยเฮียมันก็ตายหมดเลยดีวะ ไอสัตว์นี่มันก็ล้มก็ล้มอีกอ่ะโคตรคุยเลยนะครับ กัดฟันพูดเลยเนี่ย ตอนนี้เราต้องไปขอสู่สดเพื่อนนะครับถ้าเพื่อนมีปืนเอามาให้กูบ้างนะครับถ้ามันเหลือเนี่ย กูจะไม่เหลือจริงๆนะครับกูจะหมดตัวจริงๆแล้วนะครับเนี่ย โอเคตอนนี้ผมก็ได้ทำการซื้อเห็ดดีกว่าว่า มันก็น่าจะจำเป็นกว่าโอเคนะครับตอนนี้ก็ เข้ามาสู่ตาที่สามแล้วนะครับเนี่ย Oh my god motherfucking bitch คลิปกูนี่ต้องอัดดองไว้หลายคลิปเลยนะกูจะได้ปล่อย <laughs> โอเคมา ชุบ คือเจอบนหลังคาแล้วตัวหนึ่ง บนหลังคานะครับทุกคน แต่กูก็ยังจะไม่แปลอะไรมากนะ เจ๊ถ้ามึงเห็นกูจริงนะก็นั่นไงกูว่าแล้ว เออเกิดยากจริงเลย เนี่ยเนี่ยอยู่ข้างบนนะมึงก็มองไม่เห็นเลย ไม่ยิงไม่ถึงว่ะ โอ้ยลงหมดเลย โอ้ยเฮียลงหมดเลย กูจะจำมันได้ไหมวะ เฮ้ย ใจเย็นๆก่อนนะเพื่อนทั้งกูก็ชุบมึงก่อนกันแล้ว เฮ้ยมันอยู่ไหนอะเอ้า ยิงทะลุก็ได้เหรอเฮ้ย อย่างงี้ก็ได้เหรอวะ โอ้โห เหลือแค่ตัวเดียวซะด้วยเอ้า เฮ้ย อะไรวะ เอาเพื่อนครับผมตอนนี้เพื่อนเป็นความหวังสุดท้ายของเรา ตึงตัวนะเนี่ย เหลืออีกสองตัวว่ะเพื่อนเพื่อนตัวนั้นมันโกงเกินมันยิงทะลุได้อะ เออ มันโกงเกินนะครับทุกคน กูเลยเกลียดมาเลื่อน มันโกงเกินนี่เหี้ยได้ โอเคตอนนี้วงไปเพื่อนเพื่อนหลังมึงอ่ะอืมเอา แม่ กูจะเยับแล้วเนี่ยมาไปสามแล้วถ้าถ้ากูชนะตอนนี้ไม่ได้นี่คือศูนย์เลยนะกูแพ้เลยนะ โอ้ย แพ้แน่เลยครับทุกคน ต้องถ่ายแก้มือตาหนึ่งกูต้องไปโดดลงให้มึงดูอย่างเงี้ย ขี้เกียจแล้วนะ นั่งท่าที่ตัวเองถนัดอยู่ไม่ต้องนั่งเก่ง เพื่อจะเล่นได้ดี โอเคนะครับผมก็ ชุบ โคตรได้ว่ะทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคน เราตามเพื่อนไปดีกว่าเพราะเพื่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือ หรือเปล่า จะพากูสวยวะ มันกระสับกระส่ายนะตัวหนึ่งสวยแตก อืมโอ้ย ง่าข้างอ่ะครับเออมันอะไรนักหนาวะ ไอ้เหี้ยกูนี่ย่อยยับมันสับพอไหมเนี่ย เออเออมาช่วยกูอืมมันช่วยกูไม่ทันอีกอะ อืมนี่เป็นอะไรเฮ้ยมึงต้องชนะนะเว้ยตานี้เออชนะเออคราวนี้กูต้องกู้กลับมาให้ได้กู้คะแนนกู้สกอร์กลับมา กูต้องชนะมึงอย่างนี้ กัดฟันพูดเลย โอเคนะครับก็ตานี้ก็ ก็จะเป็นอีกตาหนึ่งนะครับ จะเป็นตาง่ายๆนะเออกูจะอาศัยส่วนที่เพื่อนไม่ใช้นะครับตามนั้นแหละ อ่าเพื่อนไม่ใช้เลยบ้างเอามาให้ผมผมแย่งหมด เมื่อกี้มึงไม่มาช่วยกูกัน กูต้องจัดให้หมดเลย จัดแดกให้หมดทุกตัวเลยนะครับ จังหวะนี้ ด้วยนะครับตอนนี้ เพื่อนอยู่นิ่งอ่ะทำไมยืนนิ่งกันนะ เออทำไมยืนนิ่งวะ โคตรได้ แสดงว่ามันเกิดตรงนี้หรือเปล่าหรือว่า มันยังไงกันแน่วะ อืมเฮ้ยยืนนิ่งอ่ะให้กูยิงตายได้ไง เออแฝกกันแบบนี้ไง เอ้ยง่ายๆดีวะทีมกู ทีมพวกมันนะครับทุกคนตอนนี้โดนกระสับกระส่ายครับผม เฮ้ยหน้าจอกูเลื่อนยากด้วยนะ อ๋อ นี่หัวจริงๆไอหัวฟ้า ไอ้เหี้ยกูจะกู้สกอร์กลับคืนได้หรือเปล่านี้ ความหวังอยู่ที่มึงอืม เฮ้ยมึงต้องกู้สกอร์กลับมา เฮ้ยถ้าตานี้ชนะนะมันก็ชนะเลย ครับ พันยาก่อน เออพันยาสวย อ่า อืม เออสวย เออพันไปเรื่อยครับพันจนกว่ามันจะเต็มเลยนะครับ เออนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเรารอดัก เพราะมันจะมาทางนี้กูรู้ ตอนนี้ อ้าวมาแล้วมาแล้วแต่เท่านั้นอืม อะไรวะโอ้โหอีกนิดเดียวเองพวกมึงนี่อะไรกัน โอ้โหอะไรวะ อีกนิดเดียวเองอะครับทุกคน มันเรื่องอะไรกันกูขี้เกียจมาโดดร่มให้พวกมึงดูนะ คลิปต่อไปนะครับทุกคนกูจะมาโดดร่มให้พวกมึงดู นะคลิปนี้แพ้แล้ว คลิปหน้าเดี๋ยวจะโดดร่มนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ อยากเห็นกูแพ้เยอะๆนะครับก็ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผม กด ซับสไครบ์ ให้เยอะๆนะครับผม วันนี้ก็ เมื่อยหลัง นะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน